คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขาเรามาดูว่า ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม คุณถามถึงเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงเขาอยากมาง้อมาพูดมาคุย ปรับความเข้าใจกับคุณอะถ้าคุณกับเขางอนกันอยู่ คิดถึงคุณ แล้วเขาคิดหาวิธีที่จะมาพูดมาง้อคุณมาหาคุณ เขาเศร้า คิดถึงแล้วก็เศร้า ความรักนี้เหมือนจะใช้เวลานะ เขารักเนี่ยคิดถึงแล้วหัวใจเขามีคุณ คุณกับเขามีเคมีต่อกัน มีอะไรที่คล้ายๆกันรู้สึก ดีๆ เหมือนผูกพันอะ คุยกันทางความรู้สึกทางจิตวิญญาณ คิดถึงคุณน่ะ คิดถึงเวลาที่อยู่กับคุณ ทานข้าวกับคุณ อยู่ใกล้คุณ พูดคุย คุณเข้าใจเขา คิดถึง คิดถึง เฝ้ามองคุณ อยากอยู่ใกล้คุณ เขาเฝ้ามองคุณอยู่ด้วย คิดถึงคุณ